และท้ายสุดนะคะ Miss FARATION คนที่ 5 ของเรานะคะ เรดาอาริเรดานะคะ Miss Puerto Rico Miss FARATION Season 2 ค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่กวางนะคะ สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
คำถามแรกก็ เป็นคำถามที่ยังไงเราก็ต้องถามนะคะ รู้สึกอย่างไรกับการที่เราชนะในวันนั้น
รู้สึกโล่งค่ะแม่ รู้สึกว่า มันคือวันของเราจริงๆ มันคือเวลาที่เหมาะสมกับเราจริงๆค่ะ เพราะว่าเราเต็มที่มากๆกับครั้งนี้ ถึงแม้มันอาจจะมีท้อ มีอุปสรรคเข้ามามากมาย มันเหมือนกับบททดสอบอะค่ะว่าเราจะสามารถข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านั้นได้หรือไม่ มันคือสิ่งที่เป็นบทเรียนให้เรารู้จักคำว่าโตมากยิ่งขึ้น รู้จักการแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันคือต้องขอบคุณ ทุกคนที่คอย support ด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากจะได้มันมากๆ เพราะเรามาถึง3ครั้งอะค่ะ มันยังไม่เคยได้เลย แล้วมันเป็นสิ่งที่หนูจะพูดว่าไงดีอะมันตื้นตันมากๆแม่ มันรู้สึกแบบ พูดไม่ออกอะมันเป็นณ moment นั้นคือแบบว่า มันพูดอะไรไม่ออกจริงๆ เพราะว่าเราทำเต็มที่ที่สุด ใช่ค่ะ
แล้วรู้สึกกดดันบ้างไหม เพราะเราเคยมาหลายครั้งแล้วยังไม่เคยประสบความสำเร็จ แต่ครั้งนี้เราสามารถทำมันได้
เป็นคำถามที่แบบ บอกตรงๆเลยว่าร้องไห้กับครั้งนี้บ่อยมากๆ เสียน้ำตากับซีซั่นนี้บ่อยมากๆ เพราะ เรากลับมา3ครั้งแล้ว เราต้องการที่จะ represent to ตัวเราให้ได้มากที่สุด เพราะว่าในทุกๆครั้งในอย่างเช่นปี24เรามาแบบโดยที่เราไม่รู้ภาษาอะไร จนเราทะลุไปถึงรองอันดับ4ซึ่งมันด้วยศักยภาพของตัวเราล้วนๆ แต่พอมาซีซั่น1อะค่ะ ปี24เรามาแล้วเราได้ถึงรองอันดับ4แล้ว พอมาซีซั่น1ทุกคนก็จะคิดว่าอุ๊ยเป็นถึงนางรองกลับมายังไงปีนี้ก็ต้องชาย พอเรากลับมาปุ๊บมันเป็นสิ่งที่เราทำให้ทุกคนผิดหวัง หนูต้องยอมรับว่าหนูอะรู้สึกว่าหนูทำให้ทุกคนผิดหวัง เพราะคนก็เชียร์หนู เยอะมากๆในปีนั้น แล้วหนูรู้สึกว่าครั้งนี้มันคือครั้งสุดท้ายที่ หนูอยากจะมา หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูไม่รู้ว่าหนูจะได้กลับมาอีกเมื่อไหร่เลยมาลงในซีซั่นนี้แล้วหนูเสียน้ำตากับครั้งนี้ด้วยการที่เราทำหลายๆอย่าง แล้วเราสู้กับอุปสรรคหลายๆอย่างมันเลยทำให้เราแบบว่าร้องไห้บ่อยมากๆ อย่างเช่นแบบเทรนการเดินเหมือนกันก็ร้องไห้บ่อยเหมือนกัน แล้วก็ โดนกดดันด้วย เราคิดว่าในรอบต่างๆอะค่ะ ในสิ่งที่เราต้องถ่ายหรือว่าเราต้องส่งอะเรากลัวมันไม่ดี แล้วเรากลัวทำให้คนที่เราเชียร์เราผิดหวัง มันก็เลยเป็นว่าเราเสียน้ำตาบ่อยมากๆกับการประกวดครั้งนี้ ใช่
แล้วตอนที่จับมือ 2 คน ตอนนั้นรู้สึก คือตอนนั้นคิดอะไรอยู่ ต้องบอกแบบนี้
โอ้โหแม่เอาตรงๆไหม ใจเราอะ คิดว่าปีเนี้ยเขาต้องตีตลาดเด็กแน่นอนอะ ในใจเราคือเราคิดว่าเราเทไปทางเม็กซิโกอะ 90% อีก 10% คิดว่าเราเพราะเราคิดว่าเด็กเข้ามาเด็กอายุแบบ13 14 15เข้ามาแบบเยอะมากๆแล้วคือเข้ามาประมาณ 3-4 คนได้แล้วมีเด็กที่เป็นวัยรุ่นแค่2คนแล้ว 2-3 คนเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นครึ่งต่อครึ่งอะค่ะแม่มันก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าปีนี้เขาต้องการที่จะตีตลาดเด็ก หรือแบบเหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะให้เด็กมงหนูก็เลยรู้สึกว่า อาจจะไม่ใช่เราก็ได้แล้วเราอาจจะอยู่ที่รองหนึ่งแต่พอประกาศนะตอนนั้นว่าเป็นเราเราเลยรู้สึกว่าโอเค ทำเต็มที่ถือว่าเราก็ประสบผลสำเร็จอย่างอีกขั้นหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วหลังจากได้มงมี plan อะไรอีกไหมหลังต่อจากนี้
plan หลังจากมงก็ทำโครงการที่ตัวเองทำอยู่ค่ะที่เคยยื่นข้อเสนอให้แม่กวางตอนนี้อาจจะบอกว่ายัง ไม่ ลงตัวขนาดนั้นเนื่องจากต้องคุยกับทีมหลังบ้านหลายๆอย่างว่าเราต้องมีเขาเรียกว่า เป็นขั้นเป็นตอนเนาะเราต้องไปทีละขั้นก่อนว่าเราจะเอาข้อเสนอเนี่ยนี้ยื่นให้แม่กวางให้ทางกองยังไงให้กองและตัวเราเนี่ยทำให้มันได้มากที่สุดแล้วก็มีแพลนอีกหลายๆอย่างที่จะทำหาเงินเข้าองค์กรแล้วก็ทำให้องค์กรใหญ่ขึ้นค่ะ
ได้ข่าวว่ามีการบนบาน อยากทราบว่าบนบานเรื่องอะไรคะ
บนบานเยอะมากบนบานปีนี้บนบาน ปีนี้ที่บนหลักๆก็คือ ถ้ามง ก็จะวิ่งอ้อมหมู่บ้าน5 รอบโดยที่แม่กวางเห็นแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แก้เลยแม่เพราะรอแม่กวางค่ะเราเจ้าของเวทีอยู่ เขาก็มาไม่ค่อยตรงกับเราเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยตอนไหนเราจะได้แบบว่าวิ่งนะแบบเขาจะมาตามและยิ่งงงนี้ยิ่งเป็นงง
แล้วเกี่ยวอะไรกับเจ้าของเวทีคะกับการบนในครั้งนี้
บนว่าถ้าหนูมงหนูจะเอาเจ้าของเวทีมาดูฉันวิ่งเพราะมงนี้เป็นมง
วาย
ฝัน
เออ
จริงๆเพราะมงนี้คือมงอา
แล้วเมื่อไหร่จะได้วิ่งคะ
นี่แหละนี่หนูว่าน่าจะเป็นวันที่9หนูอยากวิ่งวันที่9เพราะว่า9มันคือวันที่ดีที่สุด
อืมโอเค โอเคนะคะคำถามสุดท้ายแล้ว สุดท้ายนี้ให้ฝากบอกอะไรกับน้องๆที่มาประกวด บางคนมาประกวดหลายๆครั้งก็ยังไม่สำเร็จ ซึ่งเราเป็นหนึ่งในนั้นที่สามารถปิดตำนานนางรองได้ เชิญค่ะ
ก็กล้ามั่นเนาะมั่นเลยว่าเป็นตัวแม่กลับมา3ครั้งละ ก็ได้มงละก็ตัวแม่นิดนึง ก็มั่นพอตัวอยากจะบอกว่า อยากจะให้เด็กอะ พี่อยากจะเป็นคนยึดคำนี้พี่ได้ยินมาจากคนหลายๆจากคนพี่เลื่อนใน TikTok แล้วพี่รู้สึกว่าคำนี้มันคือสิ่งที่ ทัชใจเรามากๆเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนอะ เอามาใช้ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันหรือจะเป็นอะไรก็ตามคืออยากจะบอกว่าโอกาสอะมันไม่ได้มีมากเท่าอากาศเพราะฉะนั้นเราจงคว้าโอกาสที่เรามีไว้ไม่ว่าเราจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ประสบผลสำเร็จอะอยากจะให้มองมาที่ตัวพี่หรือมองมาที่รุ่นนี้เพราะอยากจะบอกว่าอย่างเช่นตัวพี่พี่กลับมา3ครั้งน้องตูนกลับมาถึง3ครั้งเหมือนกันอาร์เจนตินารองอันดับ2ก็กลับมา2ครั้งแล้วแล้วก็น้อง คูก้าก็กลับมา 2-3 ครั้งแล้วเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ มันเป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนอ่ะมองพวกพี่เป็น inspiration ไม่ได้บอกให้ทำเหมือนแต่ว่าอยากจะบอกว่าให้ทุกคนอ่ะคิดว่าพี่เขายังทำได้แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ คือสิ่งเนี้ยมันจะทำให้เรามีแรงผลักดันและ กล้าที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ควรที่จะแบบว่าโอกาสมาถึงแล้วฉันจะไม่คว้าเราอยากจะบอกว่าคว้าเอาไว้เถอะมันคือโอกาสเราไม่รู้ว่าเราจะได้ทำวันไหนเราอาจจะตายก่อนแล้วเราอาจจะไม่ทำก็ได้เพราะฉะนั้นโอกาสคือสิ่งสำคัญพอมันมาแล้วเราต้องคว้ามันไว้ค่ะมันคือสิ่งที่อยากจะบอกน้องๆว่านี่แหละคือ โอกาสและอยากจะบอกว่าให้ทำให้เต็มที่เพราะทุกๆอย่างอ่ะมันอยู่ที่ตัวเรามันไม่ได้อยู่ที่ใครเลยถ้าเราทำดีในทุกๆรอบยังไงเราก็มงพี่เชื่อว่า มันคือการพัฒนาเอาง่ายๆพัฒนาการของเรา เช่นการเดินเน้นเลยการเดินนิสัยเหมือนกันการเดินกับนิสัยต้องมาคู่กันเนาะอย่างที่ว่า FARATION เขาคัดเรื่องนิสัยกับการเดินมากๆเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนอ่ะ มี2อย่างนี้มาก่อนเป็นต้นแต่อยากจะบอกว่าก่อนที่จะมีการเดินต้องมีนิสัยที่ดีนะคะเพราะ FARATION คัดกรองนิสัยดีมีชัยไปกว่าครึ่งอยากให้ทุกคนน่ะทำให้เต็มที่พี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะใครที่กลับมาแล้วยังไม่ได้มงพี่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คว้ามง ต่อจากพี่ได้นะทุกคน